โอ๊ยปวดฟันจังเลย
เธอเป็นอะไรหรอ
2-3 วันมานี้ฉันรู้สึกปวดฟันมากเลย แล้ววันนี้ก็ปวดอีกโอ๊ย
ฉันว่าฟันเธอต้องผุแน่ๆเลย
จริงเหรอ แล้วฟันผมมันเป็นอะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมงั้นเราไปถามพี่ฟันสวยกันดีกว่า
สวัสดีค่ะพี่ฟันสวย
สวัสดีค่ะพี่ฟันสวย
สวัสดีค่ะ ปวดฟันใช่ไหมล่ะคะ สงสัยว่าฟันต้องผุแน่เลย โรคฟันผุเกิดจากเนื้อเยื่อที่ถูกทำลายไปโดยเจ้าแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในช่องปาก โดยทำลายแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อเหล่านี้จนทำให้เกิดเป็นรูหรือโพรงที่ตัวฟัน เริ่มจากรูเล็กๆขยายใหญ่ขึ้นค่ะ ทำให้ตัวเด็กๆนั้นมีอาการเสียวและปวดฟันนั่นเองค่ะ
แล้วอยู่ดีๆฟันหนูถึงผุได้ยังไงคะ
สาเหตุหลักๆที่ทำให้เราฟันผุคือชอบกินขนมหวาน พวกลูกอม ไอศครีม ช็อกโกแลต เครื่องดื่มรสหวาน น้ำอัดลมของทอดต่างๆ อาหารเหล่านี้จะทำให้เกิดคราบเหนียวเกาะติดฟัน ซึ่งจะกลายไปเป็นกรดไปกัดกร่อนทำเคลือบฟันทำให้ฟันเกิดผุนั่นเองค่ะ
อ๋อจริงด้วยฉันเห็นเธอชอบอมลูกอมกินแต่ของหวาน ไม่น่าล่ะฟันถึงผุ
พี่ฟันสวยคะแล้วมีวิธีการป้องกันอย่างไรคะ
วิธีการป้องกันคือ 1. หลีกเลี่ยงขนมหวานหรือของว่างจำพวกแป้ง ระหว่างมื้ออาหารเพราะแบคทีเรียในช่องปากจะอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารและเจริญเติบโตค่ะ 2. ทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ต่างๆ นมหรือน้ำเปล่าดื่มให้เยอะๆนะคะ 3. ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของฟลูออไรด์ช่วยส่งเสริมเคลือบฟันให้แข็งแรงค่ะ 4. พบทันตแพทย์เป็นประจำเพื่อทำการตรวจสอบและทำความสะอาดช่องปาก ข้อ 5 ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ต้องแปรงฟันโดยใช้รหัสลับสูตร 222
ฮะรหัสลับ222
ใช่แล้วค่ะ รหัสลับ 222 คือวิธีการแปรงฟันที่ทำให้ฟันเราสะอาดและแข็งแรงขึ้นค่ะ และฟันก็ไม่ผุอีกด้วยนะคะ 2 ตัวแรกคือ 2 ตัว คือ 2 ครั้ง ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอนด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ต้องใส่ใจที่สุด เพราะในขณะที่เราหลับ เชื้อโรคจะเจริญเติบโตขึ้นมากกว่าตอนปกติค่ะ 2 ตัวที่ 2 ก็คือ ควรแปรงฟันนาน 2 นาที เพื่อให้แน่ใจว่าเราใช้เวลาแปรงฟันสะอาดและเข้าถึงทุกซอกทุกมุมค่ะ 2 ตัวที่ 3 คือ 2 ชั่วโมง ปล่อยให้ฟันสะอาด หลังแปรงฟันนาน 2 ชั่วโมงค่ะ ไม่ควรทานอาหารหรือน้ำอั ลม เพื่อลดการเกิดคราบจุลินทรีย์ในช่องปากนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ต่อไปจะใช้รหัสลับ 222 เพื่อจะไม่ให้ฟันผุ
ไป เราไปบอกเพื่อนๆดีกว่า
บอกแล้วพาฉันไปหาหมอด้วยนะ
อย่าลืมใช้รหัสลับ 222 เพื่อสุขภาพฟันที่ดีของเรานะคะ